สวัสดีครับ ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ พอดีว่าไปเดินร้านของเก่ามา ได้โคมไฟ ยู เอฟ โอ มานะครับ เป็น ยู เอฟ โอ ขนาดใหญ่เลยนะครับ ความกว้างเนี่ยจะประมาณสักหกสิบเซนติเมตรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะข้างในให้ดูนะครับ จริงๆก็แกะไปแล้วนะครับ เสียดายไม่ได้ถ่ายตัวแบตเตอรี่เอาไว้ให้ดูนะครับ จริงๆไอ้ตัวนี้แบตเสื่อมนะครับ มันหลอดไฟยังใช้ได้อยู่ ผมมาลองแล้วหลอดไฟยังใช้ได้ แต่ว่าจะเปิดให้ดูข้างในนะครับ ตอนนี้รอจะเอาแบต power bank ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกทีหนึ่ง เสียดายครับ เอามา ก็เลยซื้อมานะครับ เห็นมันโคมมันอย่างใหญ่เลยนะครับ เม็ด แอล อี ดี ยังดีๆอยู่นะ ครับ ใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะเปิดนะครับ หงายขึ้นมาแล้วจะเปิดข้างในให้ดูนะครับ ตัวนี้อาการของมันคือแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ แบตเสื่อม สักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูข้างในก่อน คือไอ้ตัวนี้นะครับ แบตก็เสื่อมนะครับ ไอ้ตัว บี เอ็ม เอส มันนะครับ มัน มันเสียด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามันเก่ามากนะครับ น่าจะอายุการใช้งานน่าจะเกินปีสองปีไปแล้วนะครับ แบตก็เลยเสื่อมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะหงายขึ้นแล้วก็ถอดให้ดูไอ้ตัวนี้โคมใหญ่มากครับเนี่ยนะโดนแสงครับ ไฟสถานะการชาร์จยังขึ้นอยู่นะ แต่ว่าผมถอดแบตออกแล้ว เดี๋ยวจะเปิดข้างในให้ดูนะครับ เสียดายนะครับ แผงแผงก็ยังสวยๆอยู่ แผงยังสวยงามมากเลย เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ เราจะไขน็อตออก เราจะให้ดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ สักครู่หนึ่ง ไขน็อตเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเปิดข้างในให้ดู อืมครับผม ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบตเตอรี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้ แต่ว่า แบตเตอรี่ผมถอดออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยว แบตเตอรี่ใช้ สามสองหกห้าศูนย์นะครับ สี่ก้อนนะครับผม สี่ก้อนก็ประมาณ ตีไปสักยี่สิบแอมป์เนาะ เดี๋ยวจะเอาแบตมาให้ดูนะครับ คือ แบตเตอรี่สี่ก้อนนะครับ เสียไปเลยสามก้อน ผมเปิดมาแล้วใช้งานได้อยู่ก้อนหนึ่งก็เลยเอามาชาร์จใหม่นะครับ แล้วก็มีชุดเก่าอีกชุดหนึ่งมันเสียนะครับ ก็เลยมา ชาร์จมาต่อขนานกันได้สามก้อนนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตัวแบตเก่ามันจะเป็นก้อนก้อนตัวนี้นะครับ ก้อนนี้แพ็คสี่ก้อนนะครับ ตัวนี้ของอีกชุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เสื่อมเหมือนกันแต่ว่า เอามาฟื้นได้สองก้อนนะครับ ชุดของตัวนี้นะครับ ฟื้นได้ก้อนหนึ่งนะครับ ก็เลยมา ขนานกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปลองต่อโคมไฟให้ดูนะครับ ต่อโคมไฟเสร็จแล้วจะ ลองเปิดให้ดูว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่า จริงมันมัน ใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ว่า ไอตัวนี้มันไม่มี บี เอ็ม เอส นะครับ บี เอ็ม เอส มันเสีย เนี่ย บี เอ็ม เอส เก่ามันอยู่ตรงนี้นะครับ ปิดอย่างนี้ แต่ว่าไม่ได้ใช้ตัดออกแล้วนะครับ ตัดขาดออกแล้ว บี เอ็ม เอส มันเสียแล้ว ก็เลยจะ สั่ง บี เอ็ม เอส มาใส่ใหม่นะครับ มาติดใส่สามก้อนเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองต่อไฟดูนะครับ ยังใช้งานได้อยู่ ต้องหากระดาษมาปิดแผงนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ติดเพราะว่าแผงมันรับแสงอยู่ เดี๋ยวจะเอาถุงดำปิดนะครับ ปิดหน้าแผงเอาไว้ ไม่ให้มันรับแสงนะครับ นั่นจะต่อให้ดู ใช้งานได้นะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูไฟข้างล่างนะครับโอ้ สายหลุดอะ สายหลุดนะครับ เดี๋ยว ผมเอาเกี่ยวไว้เฉยๆนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เชื่อมนะครับ นะเปิดสวิตช์ใหม่ อ่าให้ดูไฟข้างล่างนะครับ อาจจะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ดูไฟข้างล่างติดอยู่นะ ติดทุกหลอดด้วยนะครับ ก็เลยเอามาซ่อม เสียดายนะครับ เสียดาย นะครับผม ไฟสว่าง แบตเตอรี่สามก้อนนะครับ ตอนนี้ยังใช้งานได้อยู่ เดี๋ยวเราจะ ไอตัวนะครับ ขั้วบวกขั้วลบมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ขั้วบวกขั้วลบ มันจะอยู่ตรงนี้เลย ครับ บวกเก่ามันนะครับบวกลบก็จะอยู่ตรงนี้ บวกลบ สองเส้น มาต่อเข้าแบตเตอรี่นะครับ หลังจากนั้น ใส่แบตเสร็จแล้วแล้วก็ใส่สายรัดตัวนี้ไว้เหมือนเดิมนะครับ ใส่แบตตัวนี้เสร็จนะครับ แบตวางลงไปนะครับตัวนี้รัดไว้ เชื่อมสายบวกลบเข้านะครับ มันก็ใช้งานได้แล้วนะครับสรุปคือตัวนี้มันแบตเสื่อม แบตเสื่อมนะครับ แผงก็ยังใช้งานได้อยู่ วัดไฟดูแล้วนะครับยังใช้งานได้ปกติ เม็ด แอล อี ดี ก็ไม่เสีย นะครับ ตัววงจรควบคุมก็ไม่เสียนะครับ ยังดีอยู่ เพียงแต่ว่านะครับ ตัว บี เอ็ม เอส แบตเตอรี่มัน มันเสียนะครับ เดี๋ยวจะ ต่อแบตเข้า เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งประกอบให้ สวยงามแล้วก็จะมาเปิดให้ดูอีกทีนึงครับ หลังจากที่เราต่อสายไฟเสร็จแล้วนะครับ โคมไฟก็สว่าง เห็นว่ามัน ไฟติดแล้วนะครับ สว่างมากด้วยนะครับ ตอนนี้มันจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับ ตรวจจับไอ้ความเคลื่อนไหวนะครับ ถ้าเราไป เดินผ่านหรืออะไรนะครับ นะครับ มันจะสว่างมากนะครับ ตัวนี้ อย่างแจ่มเลยนะครับ เม็ดไฟ แอล อี ดี ใช้ได้ทุกดวงนะครับ ไม่มีเสียเลยนะครับผม นะ สว่างมากด้วย แต่ว่าไอตัว ครับ ถ้ามีคนเดินผ่านอย่างเงี้ยนะครับ มีเซ็นเซอร์ตรวจจับ ไฟก็สว่าง สว่างมากด้วย ตรงนี้ต่อแบตไปแล้วนะครับ ต่อจำลองให้ดู แต่ว่าตัวนี้มัน ต้องรอ บี เอ็ม เอส มาต่อเขาอีกทีหนึ่งนะครับ คือตอนนี้จำลองสถานการณ์ว่า มันไม่มีแสงแดด นะครับ ก็เลยปิดเอาพยางมาปิดถุงดำมาปิด ไฟมันก็จะติดนะครับ ถุงดำมาปิดปุ๊บนะครับ ไฟก็จะติดนะครับ มีเซ็นเซอร์คนไปโดนนะครับ มีคนเดินผ่านนะครับ ไฟก็จะสว่างขึ้นนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับผม สว่างมากด้วย เสียดายนะครับ ถ้าไม่ซ่อมก็เสียดาย ว่าโคม ไฟยังดีอยู่ เม็ด แอล อี ดี ยังไม่เสียสัก สักเม็ดเลยนะครับ ใช้ได้ทุกดวง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ